ใส่แมสเว้นระยะห่าง ล้างมือ 12 วิถีประชา ลงมือทำทันที
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำสนทีในช่วงของ GossipStar บันเทิงนะคะข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มต้นกันที่แรปเปอร์รุ่นใหญ่อย่างไทเทเนียมนะคะที่ได้ออกมาโพสต์ขอโทษอย่างจริงใจค่ะหลังเกิดกระแสดราม่าอย่างหนักเกี่ยวกับเพลงใหม่ของเขาบนโลกออนไลน์นะคะแต่ทางวงก็ยืนยันค่ะว่าเป็นวัฒนธรรมของฮิปฮอปนะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะดิสเครดิตใครแต่อย่างใดค่ะ ออกกระแสจากกระแสร้อนแรงที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลนะคะหลังจากที่แรปเปอร์รุ่นใหญ่ไทเทเนียมได้ปล่อยเพลงใหม่ในรอบ 3 ปีออกมาจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนื่องจากมองว่าเนื้อหาเนี่ยเหยียดคนรุ่นใหม่และมีคำหยาบคายในเนื้อเพลงมากเกินไปล่าสุดวงไทเทเนียมค่ะเวขันเงินและเดย์ก็ได้โพสต์ข้อความขอโทษแฟนๆผ่านเพจวงไทเทเนียมแล้วก็ IG ส่วนตัวของแต่ละคนนะคะโดยในเนื้อหาเนี่ยระบุว่าเจตนาของการทำเพลงนี้ขึ้นมานั้นไม่ได้เกิดจากการต้องการดิสเครดิตใครใดๆนะคะมันคือเพลงหนึ่งเพลงที่ตั้งใจให้ความบันเทิงกับคนที่รักในดนตรีฮิปฮอปตามแบบฉบับของไทเทเนียมและตามวัฒนธรรมของดนตรีฮิปฮอปพร้อมกับทั้งต้องขออภัยถ้าเพลงนี้ทำให้ใครที่รู้สึกไม่ดีหรือทำให้ใครผิดหวังซึ่งก็มีเพื่อนๆศิลปินดาราและแฟนๆค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งส่งกำลังใจและติชมอีกด้วยค่ะ